รับซื้อขาย flash drive รับซื้อ harddisk external มือสองของที่ใช้แล้วหรือของใหม่รับประกัน ตั้งแต่ 1 terabyte ถึง 20 terabyte รับทำการตลาดออนไลน์โฆษณาสินค้าส่งเสริมการขายบนโซเชียลต่างๆ เช่น TikTok Facebook Google YouTube Twitter Instagram Vimeo และโซเชียลอื่นๆ สิ่งที่เราทำให้ผู้ว่าจ้างโฆษณาสินค้าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 รูปโปรไฟล์สินค้า 1 รูป 2 รูปปกสินค้า 1 รูป 3 รูปโลโก้ 1 รูป 4 ทำแบรนด์เนอร์สินค้า 2 รูป 5 ทำวีดีโอโฆษณาสินค้า 2 วีดีโอมีเสียงลูกภาพหน้าอินโทรก่อนเข้าดูสินค้า 6 พร้อมติดต่อประสานงานระบบโซเชียลต่างๆ 7 จัดการโพสต์รูปสินค้าวีดีโอให้กับคุณทุกระบบโซเชียล 8 โพสต์แบนเนอร์วีดีโอลงบนเว็บไซต์แอปโทรศัพท์แอปคอม 9 ลงทะเบียนในระบบโซเชียลทุกโซเชียลให้กับคุณแค่คุณชำระเงินทุกอย่างเราจะให้บริการเบ็ดเสร็จ 10 เมื่อเราโพสต์งานบนโซเชียลเสร็จเราจะแจ้งให้ท่านทราบและส่งลิงก์ให้ท่านชมว่าได้โพสต์วีดีโอแบนเนอร์สินค้าของท่านเรียบร้อยแล้ว รับทำระบบซอฟต์แวร์อีเมลมาร์เก็ตติ้งออนไลน์ให้คุณเห็นและจับต้องได้และทดลองใช้งานก่อนซื้อจริงๆไปทำธุรกิจจริงๆ เรามีฐานข้อมูลของเจ้าของกิจการมากกว่า 1 ล้านอีเมล เรามีฐานข้อมูลอีเมลบุคคลทั่วไปมากกว่า 10 ล้านอีเมล